สวัสดีจ้า ช่อง Kids Snook มาแล้ว แล้ววันนี้ก็มาอยู่กันกับแม่แอนนะจ๊ะ น้องแอไปโรงเรียน วันนี้ก็เที่ยงบ่ายแล้วเนาะแม่ก็ยังไม่ได้ กินอะไรเลย ก็เลยนึกหิว ก็เลยจะมากินมาม่า แล้วก็ใส่ซอสเกาหลี spicy ตัวนี้เนาะแม่แอนซื้อมาจากเซเว่นเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เอ่อ แม่เคยใส่ใน ในข้าวคลุกข้าวกินน่ะแล้วก็ลองใส่กิมจิเหมือนคนเกาหลีเขากินน่ะปรากฏว่าอร่อย เออ ก็ยังแปลกใจอยู่ตอนแรก ตอนแรกที่ดูซีรีส์เกาหลีอ่ะก็ยังแปลกใจอยู่นะว่าอุ๊ยทำไมคนเกาหลีกินได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยลองกินดูปรากฏว่าอร่อยเฉยแล้วแม่ก็จะเทแล้วนะเนี่ย เทราดเลย นี่ดิ เราก็จะได้ ซอสเกาหลีสไปซี่ตัวนี้ แล้วแม่ก็จะคลุกแล้วนะ
เป็นไงเราเป็นไงเรา หืมสีเหมือนมาม่าเกาหลีเลยไหมสีเหมือนไหม อืม
อืม ดู อือหือหอมดูตัว กินแล้วนะ อืม อือหือ อร่อยอยู่นะ อืม อร่อยอ่ะ อือหือ ซอสเกาหลีอร่อย อืม อืม อร่อยแซ่บแซ่บ อืม อืม ซอสนี่มันกินได้ก็ทุกอย่างจริงๆป่ะอร่อย พักๆหน่อย กินผักมีประโยชน์ อืม มันมาแล้ว เผ็ดแบบทำอะไรไม่ถูก ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ แม่แอนไปก่อนนะไม่ไหวน้ำไม่เดามาดาเผ็ดแล้ว เสียปากไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย